วันนี้เรียกว่ามาหนีจากเกาหลีเหนือดีกว่า ใน map ที่มีชื่อว่า The Tower นะฮะนี่เป็น map ที่เราจะต้องวิ่งไปสักที่หนึ่งโดยมันก็จะมี sniper เนี่ยคอยจ้องเราอยู่ตลอดเวลา น่าจะเป็นคลิปที่เราได้ตายแบบรัวๆนะฮะ ก็ที่จริงเกมนี้มันไม่ได้บอกหรอกว่าอยู่ประเทศไหน แต่ผมแค่แบบแค่เดาไปเองอะแบบนี้เคยมีคนเล่น peak สุดเป็นหมื่นเลยนะ ไม่รู้ว่าแบบเล่นอะไรกัน แต่ว่ามาหลังกระแสตามสไตล์เรา เลือกด่านกันผมอยากได้ Outskirts เพื่อความโหด แต่เหมือนว่าเพื่อนจะเอาด่าน Battlefield กันสินะ โอเค sniper เป็นคนเล่นนะฮะ ซึ่งเรามีโอกาส 2%ที่จะได้เป็น ซึ่งคงไม่ได้cutscene มาแล้ว เปิดกราฟิกต่ำสุดเลยเนี่ย <laughs> โคตรแบบโคตร low quality โอ้ ใครไม่รู้เป็น sniper ไอเนโกะ อ่ะ เอาไงเพื่อน sniper อยู่ฝั่งนู้น ไปเลยไหมโอเค ไปก็ไปเอาละเราจะทำการ <laughs> โอ้กระสุน โอ้ กระสุนหล่นต่อหน้า โอเค เห็นแสงแล้ว sniper อยู่โน้นหยุดยิงก่อนพี่ พี่ไปกลัวกระสุนหมดเลยเหรอ เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน แล้วมีแค่3คนเนี่ย มันจะรอดได้ไง แป๊บหนึ่ง นี่ต้องแบบซิกแซกซ้ายขวาฮึบฮึบฮึบแล้วก็ชึบโดดไปตรงนี้ฮึบไปตรงนู้นโอ้มี supply drop ด้วยมันคืออะไรอะเรามีไอ้นี่ด้วยนะ มีแบบ smoke grenade นี่เราจะปาแบบ distract sniper ไปก่อนให้ เอาละจังหวะนี้นะฮะเพื่อนคนนี้ปา smoke กันมารัวๆโอ้โอ้พี่แกจะรอดได้ไงวะเนี่ยคือแบบเมื่อกี้มันเป็นไฟเลยที่เยอะมาก แล้วคนนี้ขึ้นไปในลิฟต์แล้ว จะไปตบ sniper เหรอ หรือยังไง หรือว่ามันจะเป็นแบบเป็น phase 2เฉยๆผมไม่เคยโอเคมันเป็นการแบบเป็น phase 2ผมไม่เคยมาถึงจุดนี้นะเอางี้ด้วยสู้ๆพี่ พี่แกโดนแบบโดนแคมป์ซะแล้วอะ รอคนอื่นมาเสริมระวังพี่ อึ๊บหลบได้ยังไง plot armor สุดยอด เอาแล้วตายเหรอ ทำไมจู่ๆ spectate ก็หลุด มาคนใหม่แล้ว นี่ ตรงนี้ยังไง โอเค โอ้เออ หลบตรงนี้ ไปไหนต่อ เป้าหมายเราคือยังไงกันแน่เนี่ย โอ้โห หมด เรามีคนน้อยเกินไป แต่รอบนี้มาเป็นแบบมันเป็นทั้งกองทัพเลย น่าจะโอเคอยู่ ไปเนี่ย Sky Bridge อะไรไม่รู้แต่ไปเถอะ ระหว่างนี้เราสามารถสลับอาวุธได้ด้วยนะ มีแบบมี AirDrop Key มีแบบ โอ้พระเจ้าทำไมระบบเกมมันลึกแปลกๆ แต่ว่าง่ายๆก็คือยังไม่มีอะไรเลย และเอาตรงๆนะ แบบนี้โคตรกินสเปคเลยอะมือถือผมแบบร้อนเป็นไฟเลยอะอีกนิดนึงจะเอาคอมไปแล้วเนี่ยคือแบบโอ้ มัน lag อะไรขนาดนั้น นี่ ใครเป็น sniper ใครไม่รู้ คนไร้บ้าน มันจะเปิดงี้เลยเหรอเดี๋ยวกันนะ แล้วก็อยู่ในแบบอยู่ในสายตา sniper เลยเดี๋ยวกัน แล้วต้อง อยู่ ขอบขอบหรือเปล่า โอเค เราอยู่ในสายตาทุกที่นะฮะ ไม่สำคัญว่าจะตรงไหนนะ เอาล่ะเพื่อนปาไปเลยปาอะไรเข้าไปไม่รู้ แต่ว่านี่หลบหลังแบบหลังต้นไม้หลบหลัง <laughs> หลังตึก โอ้ ไปกันแล้วทุกคน เราจะแบบ strength in number มันมีแค่คนเดียวกลัวอะไร นั่นแหละ แล้วก็เอา snipe เอา smoke grenade ไป เนี่ย Let's go let's go let's go ไอ้นี่คืออะไรอ่ะ อันนี้ไม่รู้กดอะไร แต่ว่า โอเค smoke grenade ขวางให้เราอยู่ แล้วเราก็จะชื้อไปตรงนี้เราจะปักกัวชื้อไปตรงนู้นหลบบางนี้ ทำไมมันเงียบๆแปลกๆหรือเขากำลังกด item สักอย่าง หรือกำลังย้ายที่ผมว่าไม่ แล้วเขากำลังเล็งกำลังใกล้จะเล็งผมอยู่เดี๋ยวกันนะ โอเคโอเค ได้อยู่ได้อยู่โอ้พี่แกยิงเป็นปืนกลเลย เดี๋ยวก่อนพี่ นี่นี่นี่หลบตรงนี้หลบตรงนี้ ทุกคนยังไงดี เราจะหนีจากคิมจองอึนยังไงเรามีสองทางโอเค ไปเราไปตรงนี้ มันน่าจะไม่ได้เล็งเราแล้ว มันน่าจะเล็งคนที่แบบอยู่ไกลที่สุด เราอยู่แบบท้ายๆแถวเลยอ่ะ น่าจะปลอดภัยอยู่ ไม่มีแสงด้วยแสดงว่าเขา reload อยู่หรือเปล่า โอเคลิฟต์กำลังเปิดลิฟต์กำลังเปิด let's go let's go เขาน่าจะไม่เห็นมู ใครมันปา flashbang ใส่กันนี่อันนี้นี่ไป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  แล้วเราจะไปไงต่อ โอ้โห แล้วแบบเราอยู่กลางกระจกแบบนี้เลยอ่ะ โอ้โห แต่ว่าเรายังแบบ ฮะ sniper มาจากไหนอ่ะ เขาเปลี่ยนที่กันเหรอ เออมันจะใช่เขายิงจากไหนกันแน่วะเนี่ย ไม่มีแสงจากตรงโน้น แล้วมันคือแสงจาก somewhere in the universe I don't know แต่เขายิงไม่หยุดเลย นี่มัน AI ยิงหรือเปล่าเนี่ย พี่ ไม่มีอะไรให้ยิงด้วยซ้ำอ๋อมันเป็นแบบเป็น auto มั้งอ่ะละไปทุกคน let's go คือไปอย่างนี้ คือไปอย่างนู้น คือไปถึงนี้เอานี่เป็นศพแล้วเหรอ โอ้ ผมก็โดน อ๋อ sniper มันไม่รู้อยู่ฝั่งไหน เอาละแต่เรามีผู้กล้าสองคน เอ๊ะเดี๋ยวนะ คนที่ตายเหรอโดนลิฟต์แบบหนีบมือตายหรือยังไง เอาละแล้วนี่คือศพคนตายอ่ะ มันมีบางคนตายเพราะ landmine ด้วยฮะแสดงว่า sniper ก็มี item อย่างอื่นด้วย ต่อไปเรามาที่สนามบิน โอ้ไอเขาก็ดูเป็น sniper เวล62ซะด้วยอ่ะโคตรน่ากลัวเลยอ่ะตำรวจอยู่ไหนเนี่ย เราโดนยึดสนามบินแล้วหรือว่าเราเป็นผู้ร้ายไม่แน่ใจแต่เหมือนมันจะยิงทะลุหน้าต่างนี้ได้เลยนะเอาเป็นว่าเพื่อนไปยังไงมันเริ่มมาละเออ ผมว่ามันยิงใช่มันยิงจากฝั่งนี้มันเริ่มสาดมาแล้วเอาล่ะ ลอยเข้าไปแบบไปข้างหน้าก่อนอ่ะเข้าไปข้างหน้าแล้วน่าจะเล็งคนข้างหน้าแล้วก็จะแบบไปต่อ แต่ว่าตรงนี้อันตรายมากนี่มันอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวกันนะคือแบบ พี่จะโล่งเกินไปไหม พี่เอายังไงดีอ่ะ มันน่าจะไม่ได้แรงเราอยู่นะเอาเป็นว่าเราไปต่อก็ได้ ทำไมมันเงียบแปลกๆหรือว่า sniper เขาเปลี่ยนแบบเปลี่ยน phase แล้วไปรอที่อื่น ไม่รู้สิ ปาระเบิดใส่กันเองอ่ะ นี่ เราจะเข้าไปตรงนี้โดยด่วนแล้วทำไมพี่ตาย <laughs> ทำไมจู่ๆพี่แกก็นอนตายโอ้ sniper เริ่มยิงใส่แล้วละ โอ้มันยิงทะลุแบบทะลุเข้ามาข้างในเลยฮะนี่หลบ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 มันมาจากทางไหนเนี่ย น่าจะยิงจาก ฝั่งโอ้ย ฝั่งนะโอเคข้างหน้าชัดเจน โอ้ไม่นะจอดำขึ้นเรื่อยๆเลือดไหลแล้วเนี่ยโอ้ไม่มีที่ปฐมพยาบาลเรากำลังจะต่อย โอเคเข้าใจแล้วว่าทำไมหลายคนจู่ๆก็หลับ รอบนี้ anime girl จากบูว่า ผมจะอยู่เคียงข้างกับพี่เลโทสลอปคนนี้ไปกันเถอะพี่ เริ่มแล้ว โอเคผมว่าเราไม่ต้องอยู่ข้างใครแล้วล่ะไปกันเถอะรีบๆไปแบบนี้เลยอ่ะ เราจะทำการปา smoke ไปข้างหน้าโดยด่วนแล้วเราก็จะอ๋อมันก็มีแบบมันก็มีที่กำบังอยู่นิดหน่อยรีบๆผ่านไปตรงนี้คืบหลบเล็กน้อย เขาเล็งใครอยู่เนี่ย ไม่ชัวร์นะ เอาเป็นว่าถ้ามันขึ้นมาแบบนี้เราก็ไปต่อแล้วกัน แล้วทำไมพี่จะวิ่งกลับมาทำไม <laughs> ไปข้างหน้า โอเค barrier นี่ละแต่พี่แกก็โฟกัสคนข้างหน้าไม่สนผม แล้วทำไมเราถึงไม่สามารถปาแบบปา smoke หลายๆอันแบบว่า <laughs> หลอก sniper ได้ทำไมเรามี smoke แค่อันเดียว ทำไมเราจนจังเลยอ่ะ ไปช้าๆไปช้าๆเพื่อจะได้ไม่สังเกตนี่ทฤษฎี เท็ดดี้ อ่ะลบไปตรงนี้ต่อ ฮึบ มุมมันแย่มากนะคือ sniper มันแทบจะเห็นทุกอย่างตอนนี้เลยอ่ะคือต่อให้จะมี barrier แต่ว่าแบบ มันไม่น่าจะแบบ effective สักเท่าไหร่เพราะว่าแบบมันมุมล่างมากๆมันเริ่มแล้วมันเริ่มแล้วต้องรีบไปแล้วมันแบบมันเห็น angle ผมแล้วโอเคโอเคโอเคไปไปไปตรงนู้นไปตรงนู้นเร็วๆโอเคโอเค ไงต่อไงต่อไปนี้ไปนี้หรือยังไงหรือจบแล้วฮะ จะเอา Sky Bridge กันอีกเหรอเพื่อนทำไมไม่เอา outskirt บ้าง Sky Bridge ก็ได้รอบนี้โคตร human shield อะ น่าเสียดายที่ เกมนี้มันไม่มีระบบแบบยิ่งเราเล่นเยอะยิ่งมีโอกาสเป็น sniper นะคือแบบโอกาสมัน pure อยู่กับจำนวนคนที่แบบอยู่ในเซิร์ฟเลยอะช่างน่าเศร้าเอาละบทเรียนผมอย่างหนึ่งนะฮะคืออย่ารีบใช้ smoke <laughs> ให้เก็บไปหลังๆดีกว่าตอน Sky Bridge อะค่อยใช้ในเมืองยังแบบยังโอเคอยู่เรายังมีคนเยอะอยู่เนี่ยเราแค่แบบวิ่งไปกลางแถวแล้วเราก็จะ ไม่รอดเอ้ยรอดสิ นี่ไปเลยเพื่อนปากันให้หมดปาเหมือนกับ Sky Bridge ไม่ต้องใช้ <laughs> ปาไปไปไปมีใครมี smoke อยู่ไหมเหมือนจะไม่มีเหมือนจะไม่มีแต่เขาเล็งฝั่งนี้อยู่อันตรายมาก หวังว่าเราจะรอดแล้วกันนะเกมมันไม่ได้แบบ มันไม่ได้คล่องตัวขนาดนั้นนะเราไม่สามารถแบบจุกได้ขนาดนั้นมันจะมีแบบมีการหน่วงอะไรอยู่ แล้วมันกำลังจะมาหน่วงหาผมแล้วเนี่ยโอ้ ยังไม่เห็นผมใช่ไหมโอเคยังไม่เห็นยังไม่เห็นเพื่อนเพื่อนรอก่อนขึ้นลิฟต์ด้วยไปด้วย let's go เอาล่ะถึง Sky Bridge กันแล้วยังไงเอาคนนี้ไปไหน <laughs> ไปรอบๆทำไมเพื่อนโอเค แล้วจะสำรวจ map แล้วก็รอ sniper มันเล็งคนอื่นก่อนเอาล่ะไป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 สรุปคือ sniper เล็งจากที่เดิมนะผมคิดว่าเพราะว่า มันมี barrier อยู่เนี้ย โอเคมีบางอย่างมา ปา smoke นี่เราจะแบบโคตรอภิมหา smoke โอ้เพื่อนเราเกือบตายแล้วโอเคมันเล็งไม่หยุดเลยอะและ escape คืออะไร escape ในแบบใน2วิ อ๋อหรือว่านี่คือ objective ตั้งแต่แรกอยู่แล้วเรารอจะขึ้นฮออะไรประมาณนี้ป่ะโอเคเข้าใจแล้วเนื้อเรื่องโอเค get ละ รู้สึก smart <laughs> เดี๋ยวเราเจอพระเอกเกาหลีด้วยทุกคน โยชิเมเต ซูซูกิ ซูกิซูกิเต อุซาอุโรโอ้โห
A few moments later.
โอ้แล้วมีเพื่อนไปเอา airdrop เลยฮะ แล้วจะเอา airdrop ไปทำไมอ่ะ ไม่รู้สิเอาเป็นว่าผมลองไปดูแล้วกันโอ้ย <laughs> มันยิงกดดันหนักมากเลยอ่ะ โอเค มันคืออะไรอ่ะ airdrop อ๋อเป็นแบบเป็นของให้ loot ไปทำไมไม่รู้น่าจะเป็นของดีมั้งแล้วเราต้องชนะด้วยใช่ไหมคือแบบ loot แล้วต้องไปด้วยอ่ะฮะ โอเค let's go let's go หลังเสาหลังเสาไปนี่โอ้โอ้โอ้โหเกือบตาย โอ้ยผมไม่น่ารอดโอ้โหผมเดินมาผิดฝั่งด้วยโอเคเดินไปฝั่งนี้คือฝั่งหลบแต่เราไม่น่าได้ละ <laughs> อ๋อเราไม่ต้องแบบเราไม่ต้องกลับมาเหรอคือเราสามารถรู้แล้วก็เปิดได้เลยเหรอ โอ้ใช่จริงด้วย แต่ว่าการ์ดทำอะไรได้ <laughs> ทำให้ speed เพิ่มขึ้นอ๋อแล้วก็แบบเอาการ์ดมาใส่อ๋อแบบนี้ได้อ๋อแต่ว่าเราต้อง ใส่ได้แค่นี้เหรอโอเคใส่ได้แค่2ที่เหลือต้องเติมไม่ก็เวล50นี่เราต้องใส่นี้ด้วยนี่ Armor Protection มาดูกันนะว่าหน้าหล่อ ที่มีแบบที่มีหมวกรอบนี้เนี่ยจะรอดหรือไม่เราแบบมีคนเวล100เลยนะเขาไปที่วัดระยะด้วยอะเขาโคตรน่ากลัวเลยอะแล้วแบบคนน้อยซะด้วยอะล่ะไปกันเถอะ นี่คือแบบนี่คือทางเข้า ชายแดนโซเวียตเรามาทำอะไรที่โซเวียตไม่รู้ หลบนิดหนึ่งด้วยแล้วเราก็จะ ไปต่อที่ฝั่งนู้นเหรอ <laughs> ถนนว่างๆเลยน่ะโอ้โหแล้วอะไรระเบิดโอ้โอ้ตายกันหมด sniper มันขว้างระเบิดได้อะอย่าถามว่ามันขว้างได้ยังไงแต่ว่า นั่นแหละ น่าจะเล็งผมอยู่ แต่ไม่น่าจะแบบไม่น่าจะโดนเร็วๆนี้หรอกโอเค เอาละมาเล็งฝั่งนู้นเล็งสีชมพู มีใครเปิด โอเค สีชมพูตายไปแล้วไม่นะ เล็งผมแล้วจังหวะนี้ เอาจุดๆทุกคนก็ตายกันหมด อ๋อมีคนอีกคนหนึ่งด้วยเอาละ Street Fighter let's go จังหวะนี้สองคนฮึบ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 นี่ทำให้ speed แบบเขาไม่รู้ speed ที่แท้จริงของเรา นี่ step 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 โคตร step ข้างซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาโอ้ยโอ้ยไม่ไหวแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยเก็บหัวไว้เก็บหัวเก็บหัวอย่าเพิ่งตายโอ้ย ระเบิดอะไรไม่รู้เต็มไปหมด นั่นเดี๋ยวฉันจะการันตีว่าตายเลยอ่ะโอ้โหแล้วมุมนี้แบบ literally nothing ไม่มีอะไรที่ช่วยเจ้าได้ มันจบแล้วพี่ทำไมพี่อืดจังวะเนี่ย <laughs> เมื่อกี้พี่แทงไปกี่นัดนะถามจริง โอเค หมดแล้วเหลือแค่คนนี้ ที่จริงก็มีโอ้ที่จริงก็มีคนอยู่เยอะนะ แค่เขาหลงทาง พี่แกเป็นแบบเป็นพระเอกเกาหลีอีกแล้ว นี่ slow motion <laughs> เรียบร้อย แบบสุดท้ายขอเป็น sniper ได้ไหมโอ้เราได้คนดำที่เป็น sniper โอ้โหเป็นประมาณนั้นแล้วกันนะฮะสำหรับคลิปในวันนี้ ก็เป็นแบบที่สนุกดีนะ แต่ว่าหลายครั้งโลกมันก็จะไม่ค่อยจะ balance สักเท่าไหร่ เพราะว่าแบบคนมันน้อยอ่ะ คือถ้าเกิดคนน้อย sniper การันตีชนะ ถ้าเกิดคนเยอะคือ survival การันตีชนะ คือแบบ <laughs> มันค่อนข้างตรงไปตรงมามากเลยอ่ะ ไม่ค่อยจะ skill base ขนาดนั้น ค่อนข้าง RNG ว่าจะเจอเซิร์ฟคนน้อยหรือคนเยอะ แต่ถ้าเกิดเล่นขำๆเล่นกับเพื่อนอะไรเนี่ย นั่นแหละก็ดี เอาจริงเหมือน sniper รอบนี้จะไม่เห็นเราด้วยซ้ำมั้งเนี่ย <laughs> มันเดี๋ยวมันมืดเกินไปอ่ะ พี่แกยิงมั่วเลยอ่ะ เราจะปิดคลิปแบบสวยๆด้วยความรวยของเราเอง เก็บมาซะ เอ๊ะเก็บไม่ได้เหรอ ถ้างั้นเราก็ไปก่อนดีกว่า ตรงนี้มีแสงอยู่ แสดงว่าเราต้องมาทางนี้ เขาไม่สนผมด้วย แต่ใกล้จะสนแล้วล่ะ เพราะว่าผมอยู่ใกล้แสงมาก โอเค แต่ได้อยู่มุมนี้ ฮึบโอ้ มันปิดฮะ หลบข้างในก่อนแล้วกัน โอเค รีบเปิด let's go มาที่ฝั่งนี้ น่าจะยิงมาจากฝั่งนี้ฝั่งเดิม โอเค ผมเป็นเป้าตั้งแต่เริ่มเลยนี่หว่า เพิ่งสังเกต เขาเล็งผมแล้ว เขาเงียบมากๆ ต้องใช้แน่ๆ แล้วคนข้างหน้าเมื่อกี้มันก็ไปแบบไปโคตรเร็วเลย หรือว่าเหลือผมแค่คนเดียว ไม่รู้สิ เอาเป็นว่าไปกันเถอะ นี่ ซ้ายขวา ซ้ายขวา หน้าหลัง หน้าหลัง squeeze ซ้าย squeeze ขวา เอาล่ะ cover ข้างหลัง เจอ objective แล้ว objective คล้ายๆกันในทุกด่าน ฮึบ เฮิร์ด แล้วทำไมเวลไม่เอาเป็นเวล4เนี่ยเหลือแบบ 1%ทำไม นั่นแหละก็ไปละ บ๊ายบาย ทำไมพระเอกเกาหลีเยอะจังวะเนี่ย